A couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Ooh, closer than before. And no one knows, ooh, that I want you close.
บ๊ายบายบ๊ายบาย
I'm not overthinking feelings. I just need you to know that I want you close. Ooh, closer than before.
หนูกินน้ำท่าไหนอะฮะ เปียกไปทั้งหน้าปานนี้ โอ้ย นะระหว่างที่สองคนนั้นเขาอะไรของเขากัน <laughs> บีนี่ก็เป็นเด็กเรียบร้อยอยู่ข้างๆอ่ะ วันนี้กินโจ๊กกุ้งนะคะเนี่ยค่ะพูดไม่ชัดเพราะว่าเหมือนนอนแล้วเราแบบกัดลิ้นหรืออะไรไม่รู้ตัว เจ็บเลยอ่ะ เลยต้องกินอะไรแบบแนวนี้ แล้วดูพวกหนูอะไรเนี่ยรวมตัวกันทำไมคะหลายคนเนี่ย คือจริงๆอ่ะเราก็ไม่ให้แมวขึ้นโต๊ะ อาหารขึ้นโต๊ะครัวหรอกนะแต่มันห้ามไม่ได้ เขามีเยอะกว่าไง ห้ามไม่หวาดไม่ไหวจนป้าป่าเลยบอกเออช่างเขา <laughs> พอดีมีสลัดนะคะกลัวจะเสียก็เลยอ่ะจริงๆก็เจ็บปากแหละแต่ก็ต้องกิน อันนี้ก็เป็นน้ำสลัดของบ้านเรานะชอบกินน้ำสลัดของเมืองไทยอ่ะแบบขาวๆทั่วไปเนี่ยเลยอ่ะ ที่ญี่ปุ่นเขามีไม่รู้กี่สิบชนิดด้านไม่ชอบชอบของเมืองไทย ทำไมหนูชอบหอบลูกมาไว้ในห้องน้ำอ่ะลูกฮะ น้ำหมาขี้เกียจพาหนูกลับไปที่เดิมแล้วนะเนี่ย พาไปนอนตรงนู้นก็พากันมาอยู่ในนี้เหมือนเดิมทำไม มันเป็นที่แบบพอเหมาะใช่ไหมขนาดพอดี เอาไงดีเนี่ยมะหมาไปเอาอีกอันนึงมาไว้ให้หนูนอนดีกว่าไหม แม่หนูจะเข้าห้องน้ำยังไงคะจินนี่ ลูกหนูเริ่มบวมแล้ว เริ่มบวมแล้ว แล้วก็มาทำงานนะคะ และเนี่ยเปิดเจอเรื่องหนึ่งใน Netflix นะคะ ถ้าจำไม่ผิดอะเป็นแบบการ์ตูนที่เคยอ่านตอนเด็กอะน้องคนนี้ฮานาดะ ผีซ่ากับฮานาดะ แล้วแบบเป็นอนิเมะก็เลยอุ้ย ดูดีกว่า แต่บอกเลยว่าเรื่องเนี้ย น้ำตาซึมตลอดแน่ๆเป็นเรื่องที่แบบมีความประทับใจหลายตอนนะคะ ชอบเลย โอ้โห ดีใจ แล้วก็มาทำต้มผักกาดดองเป็นข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นรวมกันเลยอะ ใส่เนื้อหมูเป็นแบบชาบูชาบูไปเลยนะคะ หนูกลับมาแล้วเหรอ หนูกลับมาเร็ว นี่คุยไงไม่มาเลยอะ เพื่อนมาเหรอ
うん、また昨日のメンバ
โอเค แล้วหนูก็เล่นอยู่บ้านใช่ปะ โอเค นะวันนี้เพื่อนมาเปล่า
ー。うん。
เล่นที่บ้านเหรอ
うん。
ไปบ้านเพื่อน
うん。
เพื่อนมาที่นี่
あ、
โอเค
うんね。
มาม่าไปข้างนอกแล้วนะ มาม่าต้องไปเซเว่นไป ร้านซื้อของ โอ <laughs> เค เออ รออยู่บ้านนั่นแหละนะแม็กเหรอ ซื้อให้ก็ได้ โอเค อยู่บ้านกันไปนะ อะไรลูก ซื้อน้ำเหรอ โอเค เดี๋ยวมาซื้อแม็กมาฝาก วันนี้เลโอเขาขอไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นคือแวะมาที่ร้านซีเรียนะคะ ร้านของ100 เยนนะ จะมาซื้อชั้นใส่ของ จำได้ว่าเคยซื้อที่นี่อ่ะ อันไหนละเนี่ย อยู่ไหนละนี่ มีไหมเนี่ย ทำไมหาไม่เจอเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับว่าแบบติดตรงเนี้ยค่ะ ติดข้างใต้แล้วดึงออกมาเป็นลิ้นชักอ่ะ
And I know I've been acting strange for a while, but I want you close, ooh, ooh, closer than before. And no one knows, ooh, ooh, that I want you close. I'm not overthinking feelings. I just need you to know.
หนูไม่กินร้านนี้เนาะ มาม่าลงไปซื้อให้ป้าป่ะนะ โอเค รออยู่นี่แหละ เหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ฮอตต่อมดต่อ ร้านข้าวกล่อง เรียบร้อยอ่ะ ทีนี้ไปแม็กกันต่อ เนี่ย มาสั่งแม็กนะคะ เดี๋ยวไปต่อคิวรับของตรงนู้นน่ะ แล้วก็มาแวะที่เซเว่นอีกที่หนึ่งนะคะ จ่ายบิลแล้วก็เร็วจะซื้อสลัดสักอย่างหนึ่ง โอ้อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ คือไม่ได้ซื้อหนังสือนะคะ อยากได้ตัวพัดลม ราคา 1,450 เยนนะคะ ราคาพัดลมอะ อันนี้ก็แบบขายกระเป๋าแถมหนังสือนะคะ แต่ราคาถูก เพราะว่ามันแบบแค่ 1,600 เยนได้กระเป๋าแบบนี้เลยอะ เหรอ โอเคได้ลูก ต้องเอาน้ำซื้อน้ำด้วยป่ะน้ำสลัดด้วยดิ รอซื้อของให้ลูกค้าด้วยนะคะ พอดีเขามาเติม ลงได้ลูก ของเต็มไปหมดเลย ข้างหลังอีกนะอย่าลืม อ๋อ ต้นไม้มันใหญ่ไปใช่ปะ อยู่นี่ก็ขึ้นมากันแบบใหญ่โต ไม่ได้ทำอะไรเลย น้ำก็ไม่เคยลดแล้วเนี่ย แต่มีดอกไม้ก็สวยจริง ริคุก็คือเพื่อนมาเล่นที่บ้าน2คนนะ เป็นเพื่อนที่แบบอยู่ในกลุ่มเพื่อนสนิทกันเนี่ยค่ะ ก็เมื่อวานแม่เพื่อนอีกคนก็พาไปกินข้าวไปกินไซเซเรียนะคะ ที่เปิดใหม่ที่อีออน ก็คือแบบพยายามกันเต็มที่ให้ลูกๆแบบกลับมาร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเด็กๆเมื่อวานเขาก็ได้ไปกินข้าวเขาก็ส่งรูปมาให้ดูนะคะ แบบโอ้โหยิ้มแย้มสนุกสนานกัน เขาก็ดีใจที่แบบลูกเขาก็กลับมาร่าเริงได้ ได้มาเล่นกับริคุกับเพื่อนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ริคุเองก็โอเค มีเพื่อนอยู่ข้างๆตลอดนะคะ ช่วยกันดูแลไป อันนี้คือพูดไม่ชัดเพราะว่าเจ็บลิ้นมากเลยค่ะเนี่ย กัดลิ้น พูดไม่ได้เลยกินข้าวก็ไม่ค่อยได้อะ เจ็บอยู่ นี่ก็น้องเลอาบน้ำอีกแล้วนะคะ คนอื่นไม่ต้องอาบแต่ว่าเลอาบได้บ่อยๆเพราะเขาเป็นคนผิวแห้ง ขนแห้งเร็วมาก คือไม่ต้องทำอะไรขนแห้งทันทีอะ ส่วนลีลี่เป็นคนที่ขนหนาแล้วก็ขนแห้งช้าสุดอะ แต่ยังไม่เหม็นอะไรนะคะ ก็เลยยังไม่ได้อาบให้ เนาะลูกเนาะ นี่ก็แบบพยายามแบบให้ขนมันออกเยอะที่สุดนะคะ เวลานอนบนเตียงหรืออะไรในห้องจะได้แบบขนร่วงไม่เยอะค่ะ เลยเน้นอาบน้องเรให้ได้ เท่าที่ทำได้ แต่ว่าอากาศมันคือร้อนไงคะ เขาก็ชอบอาบได้สบายๆ ยืนนิ่ง อย่าลูก เนี่ยแม่เพื่อนเพิ่งมารับเพื่อนไปนะคะ
犬がさ、
อันนี้คืออะไร นี่คือบอลเหรอ
うん。
อันนี้คืออะไร ฝึกฟุตบอลเหรอ
違う。
อ๋อไม่ใช่ นึกว่าฝึกเล่นบอล จริงๆที่ไปหาซื้อคืออันเนี้ย เป็นที่วางโทรศัพท์นะคะ อยากได้อีกอันนึง เพราะว่าใส่ไม่พอ แต่ทำไมไม่มีขายแล้ว เลยเอาวันนี้มาแทนนะ คือแทนกันไม่ได้ มาใส่ปากกาแทน ปากกาที่ใช้ประจำอะ ก็จะมาไว้ตรงนี้นะ อุ้ยบังลูกบัง เนี่ย อันนี้ค่ะปากกาที่ชอบนะคะ เป็นลายแมว แล้วก็ใส่ในนี้ ก็เอาอันนี้ที่เป็นรูปแมวเนี่ยค่ะมาใส่โทรศัพท์แทนอุ้ยบางลูกบาง จะใส่ได้พอดีอยู่ แล้วก็กลับมาทำงานช่วงกลางคืนกันต่อนะคะ ก็ยังคงเจ็บลิ้นอยู่นะคะ พูดไม่ค่อยได้ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ด้านนี้
That I want you close. I'm not overthinking feelings. I just need you to know that I want you close. Ooh, ooh, closer than before. Closer than before.